ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่มีค่านิยมค่อนข้างสูงนะก็จะเป็นกระบะใช้งานที่มี4ประตูแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับและที่สำคัญก็คือมันเป็นตัวแชมป์ด้วยเพื่อนๆน่าจะแบบตามหากันอยู่นะครับราคาก็อยู่หลักประมาณ 200,000 กว่าๆมาดูกันดีกว่าอันนี้ก็จะเป็น Toyota Vigo นะครับเครื่องยนต์ 3.0 นะเป็นเกียร์ออโต้แล้วเป็น4ประตูด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู ชิ้นส่วนต่างๆกันดีกว่านะครับเขาเรียกว่ารายละเอียดลึกๆแล้วกันนะ มาดูตั้งแต่นี้เลย นะครับเรื่องของไฟเห็นไหมครับนี่ครับ มีฝาครอบโครเมียมให้เรียบร้อยนี่เป็นชุดแต่งนะไอเรื่องฝาครอบโครเมียมนะครับแล้วดูสีแผ่นสี แผ่นสีหน่อย นี่ครับแผ่นสีเลยนะครับมันก็จะมีแบบอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับรอยตำหนิที่มันแบบน่าจะโดนสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเล็กน้อยนะตัวนี้ นะครับผมชี้แจงตามตรงเลยแล้วก็มันจะมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับอยู่ด้านบนเพื่อระบายความร้อน สวยนะกระจังหน้าสวยเลยนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของไฟด้านล่าง นะครับนี่ตรงนี้มีรอยนิดนึงนะครับรอยนิดนึงนี่เห็นไหมนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับดูแบบเขาเรียกว่าตามที่ตาผมเห็นแล้วกันเนาะนะครับเท่าที่ผมจะสื่อได้นะครับเผื่อประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆได้ส่วนแก้มก็จะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อย นะครับเรื่องของสีนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้สีเดิมมาโอเคเลยนะแต่ว่าชิ้นส่วนต่างๆก็ตามอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กที่ทางร้านเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับยางเป็นโยโกฮาม่าสเปคยางอยู่ที่235ครับ65นะครับตัวนี้ขอบ16ช่วงล่างเก็บให้หมดแล้วนะครับพวกโช้คนะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วก็พวก อุปกรณ์ต่างๆนะครับเราก็พ่นกันสนิมไปเลยนะครับล้างทำความสะอาดใหม่พ่นกันสนิมใหม่โอเคเรื่องของกระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับไฟเลี้ยวในโคมนี่ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 นะครับและเป็นตัว G นะ โอเคอ่ะส่วนถัดมานะครับประตูตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูความเดิมก่อนมา ให้ดูความเดิมเมสปอร์ตความเดิมนะครับนี่เห็นไหม นะครับมันต้องเป็นเม็ดอย่างนี้ เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย นะครับตัวนี้ของเดิมหมดเลย นะโครงสร้างสวยนะครับคันนี้นะเรื่องสีนะครับเราก็ให้ดูตามสภาพเลยนะครับแล้วก็ด้านในประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเจาะด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเรื่องประตูหลังนะครับตัวนี้ให้ดูความเดิมก่อน ครับให้ดูความเดิมก่อนปึ๊บผมเอาออกมานะครับเมสปอร์ตเห็นไหม นะครับตัวนี้นี่ โอเคโดยประมาณนะครับตัวนี้โครงสร้างสวยนะแล้วก็ชิ้นส่วนที่ยึดด้วยน็อตนะครับเรื่องของประตูเนี่ยไม่มีแกะทั้ง4บานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการติดแคลรี่บอยนะครับเพื่อนๆไม่ชอบก็สามารถไปถอดออกได้เลยนะครับแคลรี่บอยหลังก็จะมีการติดฟิล์มให้ใหม่ นะครับแต่สีไม่ได้เก็บนะ สียังไม่ได้เก็บนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย มันจะสามารถเปิดได้นะครับใช้งานได้ปกติเลยนี่ นะครับแต่ว่ามันผมหากุญแจล็อกไม่เจอนะ แล้วก็แม็กไลเนอร์นะครับของ Toyota แล้วก็สภาพก็อย่างนี้เลยตามตาเห็นเลยนะครับ ด้านหลังไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็พวกโครงสร้างนี่ครับลองดูโครงสร้าง โครงสร้างนะครับ เห็นไหมโครงสร้างเดิมหมดเลยนี่ครับรอยพับต่างๆคันนี้รถโครงสร้างสวยนะครับ แต่สีถ้าเก็บหน่อยก็สวยงามแล้วอะแต่ว่าผมขายราคาแบบไม่แพงมากแล้วกัน เนาะเดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับเดี๋ยวให้น้องเข้าไปใน เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันนิดนึงนะครับ เรื่องของพวงมาลัยตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีเสียงดังเห็นไหม ผมเลือกให้สุดเลย พวงมาลัยนะครับโอเค เนาะแล้วก็จะมีเรื่องความลอกนิดนึงนะครับตามอายุการใช้งานอันนี้ นะครับแล้วก็พวกหน้าจอเรือนไมล์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไมล์ตัวนี้ 400,000 กว่าอย่างที่ว่ากันนะครับรถที่ร้านนะครับเป็นไมล์แท้ทั้งร้านนะครับเพราะฉะนั้นเลขไมล์เท่าไหร่ผมจะบอกเท่านั้นเลยนะครับเราจะไม่มีการไปเอาไปกับกอไมล์เด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันผิดหลายๆอย่างนะครับผิดจรรยาบรรณผิดกฎหมายเรื่องทุกอย่างนะครับอันนี้ 400,000 ผมบอก 400,000 เลยนะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วก็ประกอบการตัดสินใจนะครับว่าโอเคหรือเปล่าหน้าจอเปลี่ยนให้ใหม่เห็นไหมครับ หน้าจอตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเป็นทัชสกรีนได้นะพอเวลากดเข้าไปนะครับตัวนี้มันก็จะเป็นเพลงเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเห็นไหมครับมันจะมีเรื่องของตัวปีนะครับมันก็จะเป็นตัว Platinum X นะครับตัวปีแล้วก็เปิดอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็เห็นไหม เนี่ยได้ยินเสียงยัง คือก็โอเคแล้วนะ โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะเดี๋ยวมันมีลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็พวกชิ้นส่วนต่างๆตัวนี้เห็นไหมจะสวยงามเห็นไหมครับแทบไม่ลอกเลยนะครับมันก็คือเบ้าตัวนี้แหละนะครับตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนไปทั้งเบ้าเลย อ่ะแล้วก็เมื่อกี้อธิบาย Formula X แล้วนะครับเฮ้ย Platinum X ตัวที่อ่านผิดนะครับตัวนี้ก็จะมี USB AUX นะครับแล้วก็ไฟ DC 12นะครับตัวนี้ นี่ครับเอาอุปกรณ์เสริมมาเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็ที่จุดบุหรี่ เห็นไหมครับที่จุดบุหรี่นี่ก็สามารถเสียบอุปกรณ์เสริมชาร์จได้เลยนะ ทำได้นะครับมันก็คือไฟนี่แหละนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ นี่ครับ ใส่สบายๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ระบบความปลอดภัยเห็นไหมพอใส่ปุ๊บมันก็จะมีกล้องหลังอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เบรกมือไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องของเบาะเดี๋ยวแพนเบาะนิดนึงเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เห็นไหมเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับก็ด้านข้างจะเป็นกำมะหยี่ด้านตรงกลางจะเป็นผ้าที่แบบระบายความร้อนได้นะครับข้างบนนะครับก็จะเป็นผ้าที่แบบว่าทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับจะมีจอตรงกลางให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเดี๋ยวผมจะพาไปที่ผู้โดยสารด้านหลังด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตยังไม่ขึ้นแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันสะอาดอยู่นะครับผมกลัวว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วมันทำพื้นสกปรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพรมแบบ VIP นะครับมันจะเป็นพรมเม็ดกระดุมนะถ้าเป็นติดรถธรรมดาจะเป็นสักหลาดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาเรียกว่าเป็นพรมมาแหละนะ นี่อย่างนี้นะครับยุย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 นะครับแล้วพอเราใส่ตรงนี้ข้อดีก็คือมันทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่ามันเปิดเคอะอะไรเงี้ยเราก็เอาออกมาเลยนะครับล้างทำความสะอาดส่วนเบาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะครับข้อดีก็คือมันเย็นสบายนะครับแล้วก็นั่งนุ่มสบายเลยแต่ข้อเสียมันก็มีนะครับทำความสะอาดยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าหมั่นทำความสะอาดก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับโอเครถคันนี้โอเคเลยนะเรื่องของภายในนะครับในราคา 200,000 กว่านะเอาแล้วก็มาดูด้านหน้ากันนิดนึงฝากระโปรง นะครับ ประกอบการตัดสินใจได้นะครับอันนี้คลิปไปช้าๆเลยตัวนี้จะมีค้ำมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นค้ำโช้คนะ นี่ครับ ลองดูได้เลยนะครับส่วนใหญ่โครงสร้างจะเดิมนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ที่ตกแต่งมาผมก็จะบอกตามตรงนะครับเห็นไหมตัวนี้แขนนะมันก็จะมีเขาเรียกว่าเลเบลนะครับเลขต่างๆนะครับเม็ดสปอตต่างๆเม็ดสปอตต่างๆนะครับ โอเคแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็แผ่นเพจนะครับอยู่ตรงนี้ ช่องนี้นะครับแผ่นเพจ โครงสร้างคือโอเคเลยนะคันนี้นะครับแล้วก็เครื่องนี้เป็นตัว D4D นะครับก่อนส่งมอบเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ไส้กรองกรองอากาศให้เรียบร้อยแล้วก็บวกกับพวกน้ำหม้อน้ำนะครับจะมีการเปลี่ยนถ่ายให้นะ ออกไปนี่คือแบบ the best เลยง่ายๆนะครับ ถ้าว่าด้วยเรื่องของราคานะครับหน้าร้านเราขายอยู่ที่299นะครับแต่ผมทำราคาพิเศษให้ก็คือ279นะครับหรือ 279,000 นั่นแหละนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปี 2012 นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแต่ว่าน่าจะจัดได้อยู่ประมาณ 6 ปีประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคนที่อยากจะซื้อสดนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ279เอาไปเลยนะครับเพื่อนๆนะอย่างที่ว่ากันนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือดูรถตัวจริงได้ที่ร้าน Mario Motor นะครับติดเส้นนี้ใหม่จังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็ใครมาไม่ถูกนะครับอย่าลืม search Google Map ได้นะครับหรือว่าใครอยากดูรีวิวก่อนนะครับรีวิวมาอยู่ทุกที่เลยนะครับทุกช่องออนไลน์จะมีรีวิวการรับรถอยู่นะครับสามารถดูได้นะเพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมคอมเมนต์หรือโทรมาล่ะเจอกัน